สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อนสมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อนจะมาแนะนำรถคันนี้นะคะก็คือนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม ค่ะ เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สามพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจน มีกระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะคะ ล้อขอบ สิบสี่ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง ในส่วนของท้ายรถนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี สปอยเลอร์ มีดวงตาไฟที่ สาม และมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นคอนโซลสีดำ พวงมาลัย power กระจกระบบไฟฟ้า แอร์วิทยุใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้ ซี วี ที พร้อมเบาะหนังค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี มีระบบเบรก เอ บี เอส คานหน้าเดิมทุกจุด ก่อนส่งมอบ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับนิสสันมาร์ชคันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะคะ นิสสันมาร์ชคันนี้ปี สองพันสิบสาม เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า โทรมานะคะ